แล้ว วันนี้ วันนี้วันศุกร์แล้ว วันสุดท้าย สวัสดีครับ จบจบไปสวัสดีครับ
ขาอ่อนเลย
ขาอ่อนแรง ง่วงนอนเหรอ
ไอ้บัวอยู่นู่น
ฮะ
ไอ้บัวอยู่ที่บ้านพี่พัก
เออ
ไอ้บัวอยู่บ้านพี่พุก พ่อมันคือโพรงอะไรเนี่ย
ไม่รู้
พ่อมาดูนี่โพรงอะ เราเจอโพรงกับอะไร
หลุม
อืม
หลุม ไม้มันหลุดออก มันเป็นหลุม
มันชื่อว่าแมงอะไรมันกินลูก
บรูงูรูหนู ไปเดินไป
ไม่
เดินกลับบ้าน
น่ากลัว
โอ้ยวิ่งเลยเหรอ ใครจะวิ่งทันเนี่ย ล้มล้ม ล้มหัวเข่าแตก
อยากไปบ้านใบบัว
ไปทำไร
เล่น
เล่น ไปเล่นบ้านไซมอน มา
ยืนใจ ใจ
ไป
คนมือ ว่าตัวเอียง คนต้องใช้ชีวิตต้องหาคนผู้บ่ได้ โดยว่ามีเจ้า
เพลงอะไรของลูก
พ่อ
ครับ
ผมอะไรล่ะ
หลุมศพ
ผมใคร
ไม่รู้
เอาจีดีอะไร
หลุมอะไรล่ะ ขี้ดินเฉยๆ มันกองกัน
ก็
ศพมด <laughs> มดตาย
เอาดีๆ
มดตายอยู่นั่นนะ มดแมงหนูไก่
เอาดีๆ
หนูเห็ดเป็ดไก่ตายก็เอามาฝังนี้
ว่าพ่อเอางูไปเลยนี่
งูตายก็มาฝังนี่ปะ
เอาดีๆเอาอะไรฝังไว้
ไม่รู้สินะ ลืมแล้ว
งู ไก่
ใช่ แมวทุกอย่างฝังไว้นี่หมด
อ๋อหนูจำได้แมวมันตายอยู่ตรงนี้
<laughs> แมวหนู
ยืนเย็นยืนใจ
ไปไก่ก็ฝัง ไก่ก็ฝังตรงนี้
ว่าตัวอีหยัง แล้วมันก็ไปเกิดใหม่แล้วพ่อ
ไปเกินไม่หมดแล้ว
ย่านต้องใช้ชีวิตลงหาฟืนผู้ก็ได้โดยว่ามีเจ้า
ลูกบน ลูกบนเหรอ
บทไม่มีพ่อ
เอา
พ่อตายไปแล้ว
อือฮึ พ่อคนไหน
พ่อคนนี้
<laughs>
ลืม
สงกรานต์นะครับ เรียบร้อย
ลืม ลืม